เธอผัดฉันมา2 เดือนแล้วนะผู้กัน ถ้าไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ย ก็เก็บของแล้วใส่หัวออกไป
เจ๊คะ เจ๊อย่าไล่ฉันเลยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าถ้าฉันขายของหมดเนี่ย ฉันจะเคลียร์ยอดเก่าของเจ๊ด้วยนะคะ นะเจ๊นะ
วันนี้มันถึงกำหนดที่เธอจะต้องใช้เงินฉันที่เธอไปกู้ฉันมาแล้วนะ
คือว่าเจ๊อยากจะยืมเงินผู้กันหน่อยนะจ๊ะ เจ๊อยากจะเอาไปทำบ้านเช่าเพิ่ม ผู้กันพอจะมีเงินให้เจ๊ยืมหน่อยไหมจ๊ะ
ผู้กันมาเป็นหุ้นส่วนรับเหมาก่อสร้างกับพี่ดีกว่า ได้กำไรดีนะ
ผู้กัน วันนี้ฉันมาทวงค่าเช่าที่เธอค้างฉันไว้
เจ๊คะ ฉันขอเป็นเดือนหน้าได้ไหมคะ คือเดือนนี้ฉันขายของได้น้อยอะค่ะเจ๊
ไม่ได้ เธอผัดฉันมา2 เดือนแล้วนะผู้กัน ถ้าไม่มีปัญญา